แมงคำเบย ทำไมซื้อหวยไม่ถูกคิดแล้วว่าต้องมีคนออกมาเป็นประเด็นแต่ยอดกดไลค์มันสูงครับมาสิแบบเปิดการมองเห็นคนก็เลยเห็นหลายเลยมาคอมเมนต์หลาย หน้าหน้ากิดตังละน้อ
แม่นบ่ตีสุดก็สิไปตีหม้องอื่นคือเก่าล่ะ
อืม
จ้ะ เพราะผู้จอบก็มีอยู่แต่ว่าก็ มื้อเช้านี่ด้วยเจตนาอีหลีแบบคือลงลงไป
จอดจอดจอดเนี่ยบอกบอก
จอดเออแล้วก็ฟ้าวแล่นแล้วก็หยิบ
บอกรถ
เงินได้
เพราะว่า ถ้าตั้งใจ ถ้าไปวัดอีหลีเฮาก็สิบ่เฮาก็สิมีข้าวมีของมีสังฆทานไปแล้วเนาะอันนี้บ่ได้เตรียมอิหยังพอได้เห็นอ่าเพิ่นโดย โดยบังเอิญนะครับอยู่ในขณะเดินทางพอดีก็เลยมีแต่เงินล่ะคิดว่าก็น่าสิเป็นปัจจัยที่สามารถต่อบุญทำบุญได้คือกัน
แม่นค่ะ
แต่ว่าอ่าพระอาจารย์เพิ่นก็บ่รับดอกครับเพิ่นก็ให้ไวยาวัจกรรับแล้วเพิ่นก็สิเอาไปทำบุญต่อ เพิ่นมาเดินอ่าเขาเอิ้นว่าแผ่ เมตตาเนาะให้คนได้ทำบุญข้าวสารอาหารแห้ง มีคนถือเลขบ่แถวเนี่ย แต่สาธุ ผมบ่รู้จักเพิ่นอีหลี <laughs> มื้อเช้านี้เนาะแต่ว่าท่านอวยพรแบบ ท่านอวยพรท่านสอนธรรมแบบ ไม่ยาวครับ ประโยคสั้นๆแต่ลึกซึ้งมากเนาะแอนมื้อเช้านี้รู้สึกขนลุกเลย
หาโอกาสเจอยาก ขนาดแม่ก็น่าจะไม่รู้มั้งอะเนาะเพราะออกมาจากบ้านแม่
แม่นครับ เพิ่นบ่น่าสิมีการประชาสัมพันธ์ก่อนแหละน่าสิย่างไปเลย ชาวบ้านก็แล่นเด้ตอนที่เราเห็นตอนแรกก็คือเห็นชาวบ้านวิ่งหาเสือหาอะไรมา
แม่น
มาปูมามาแบบ หาแนวมาถวายจังซี่นะครับ มองไปว่าเป็นพระรูปสองรูปเนาะ บัดใดแท้อยู่หน้ารถยาวครึ่งหนึ่งเลย ถูกศูนย์เจ็ดสองใบครับซื้อกลุ่มปิดเลยนะครับกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับ เอา มันลิงก์มันขึ้นไหมครับ ลิงก์ขึ้นไหม ทุกคน ลิงก์ขึ้นไหมครับ เช็คให้ผมหน่อย ผมปักหมุดลิงก์มันขึ้นไหมครับ ถูกน้ำเหล็กซอเอาเหล็กซออีกแล้วติ
ฮะ เก่งยังอ่ะ
เลขบวงสรวงมันออกไปแล้วไม่ใช่เหรองวด
ใช่ค่ะ
ที่แล้ว
ใช่อ่ะ
หน้าบอยใสมากๆตั้งแต่มีภรรยาซื้อเครื่องสำอางให้ แอนก็สวยตลอดหน้าใส ขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อ ยิ่งใจให้ เช็คให้หน่อยครับลิงก์มันขึ้นไหม พี่ๆทุกคน ขึ้นค่ะกดลิงก์ที่ปักหมุดเลยนะครับเดี๋ยวผมดึงเข้ากลุ่มตอนนี้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาทสำหรับ อี พี นี้นะครับ พี่ปุ้ยครับผมลูกทั้งสองวาสนาดีแล้วได้เจอหลวงพ่อเป็นร้อยสามร้อย สาธุแม่อยากเจออย่างนี้จังเลยครับผม เฮาอย่าไปอ่อนไหวน้ำกระแสน้ำข่าวช่วงช่วงที่มีข่าวเรื่องพระพระสงฆ์ ช่วงนั้นก็เฮ็ดมีผลกระทบกับศาสนาอยู่แต่ว่าเฮาเฮาต้องยืนหยัดในความเป็นพุทธศาสนาเฮาต้องเชื่อหลักธรรมของพระพุทธเจ้า พระก็มีทั้งดีทั้งบ่ดีพระบ่ดีเพิ่นเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ได้รับกรรม แต่ศาสนาก็ยังคงอยู่ นะครับเฮามีโอกาสเฮาก็เฮ็ดตามสะดวกของเฮานี่แหละเฮ็ดบุญตามวาระตามโอกาส นะครับ เฮาเฮ็ดไปแล้วเฮาเจตนาดีเฮาก็ได้บุญ เฮาเฮาบ่ต้องคิดว่าแบบเออ พระเป็นจังซั่นจังซี่แล้วบ่เข้าวัดอิหยังเสียมันมันแบบนั้นมันก็ อาจสิบ่ บ่แม่นการตัดสินที่ดี นะครับศาสนาเฮาก็เฮามีศาสนาเด้ครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ศาสนานี่ก็คือ เฮาก็ อ้างอิงเอาหลักธรรม ของพระพุทธเจ้านี่แหละครับ ส่วนพระที่เพิ่นเฮ็ดดีก็มีเพิ่นเฮ็ดบ่ดีเพิ่นก็ได้รับสิ่งที่บ่ดีอยู่แล้ว